เราจะพาคุณไปร่อนกับผู้ชายที่ไม่กระล่อน และนี่คือกบร่อนครับผม สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้อยู่กับกบร่อนเช่นเคยนะครับ บอกกันเลยว่าวันนี้นี่นี่ดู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 นี่ วันนี้กบจะพาไปไหนนี่ดูนี่ดูนี่ปลาสลิดเออหลายหลายคนอาจจะคิดว่ากบจะพาไปบางบ่อบ้าบอไม่ใช่ วันนี้เราอยู่ฝั่งธนนะฮะฝั่งธนอยู่ตรงไหน ฝั่งธนก็อยู่ฝั่งธนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้กบจะพาไปไหนกัน มาลุ้นกันและกัน แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่า วันนี้เทปนี้ อี พี นี้กบร่อนของเราย้ายบ้านเราจะมาอยู่กันที่ The States Times นั่นเอง เย้ ทำไมต้องย้ายบ้านเหรอ ไม่บอก เออ อยากย้ายอยากย้าย <laughs> ต้อนรับเข้าสู่กบร่อนบ้านใหม่ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นัดกับสาวสวยไว้คนหนึ่งเป็นเด็กโก๊ะโก๊ะ น่ารักน่ารักแนว street street เพราะเรามาริมถนนอย่างนี้ มาเร็วมาเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เอ๊ะวันนี้มาแล้วมาแล้วรายการกบร่อนรายการที่ไม่ไม่กระล่อนนะ
ไม่กระล่อนใช่ไหม
ใช่ไม่กระล่อนครับ
โอเค
<laughs> เชื่อป่ะ
เชื่อได้เชื่อได้ใช่ไหม
เชื่อป่ะเฮ้ยทำไมทุกคนไม่เชื่อเลยวะ
โอ้ดูจากบุคลิก ใช่ใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยใช่อะไร
ไม่กระล่อนไง ไม่กระล่อนไง
เดี๋ยววันนี้ครับพี่กบจะพาน้องเตยไปล่องเรือ เที่ยวย่านคลองฝั่งธนบุรี
ดีเลยค่ะ
เออ รู้จักไหมฝั่งเนี้ยบ้านเราอยู่ฝั่งไหน
บ้านอยู่ฝั่งนนท์แต่ชอบเที่ยวฝั่งธนเฮ้
เอ๊ะได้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 บ้านพี่เนี่ยอยู่ฝั่งธนเลย
โอเคค่ะได้
นะฮะก็อยู่ไม่ไกลแถวแถวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้กบจะพาไปเที่ยวไหนบ้างไป เอาปลาสลิดเข้าไปด้วยตัวหนึ่ง ทำไมอ่ะ กำลังน่ากินเลยอ่ะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะลงเรือกบก็อยู่กับเจ้าถิ่นที่น่ารักนะครับ ผู้ใหญ่กัมครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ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 
ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะจ๊ะ
ครับครับ
อ่าก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณครับที่ให้กบร่อนได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็เที่ยวชมทางด้านคลอง
ครับ ครับผม
นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันบอกเลย
ได้ครับ
นะครับสำหรับโซนนี้เวลาเราท่องเที่ยวด้วยเรือเนี่ยครับคือเรารู้อยู่แล้วมันต่างจากบนถนนแน่นอน
ครับผม
บรรยากาศที่เราจะได้ไปมีอะไรบ้างครับ
คือเป็นคลองดั้งเดิม
ครับ
คลองเนี่ยตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิด ถ้าถามว่าเป็นร้อยปีไหมเป็นร้อยปีครับ
ครับ
และคลองเนี่ยมีความผูกพันกับประชาชนโดยเฉพาะยิ่งแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเกษตร เป็นนาเป็นนาเป็นสวนมา
อืม ครับ
คลองเนี่ยมาจากคลองทวีวัฒนาซึ่งคลองทวีเนี่ยน้ำมันมาไหลมาจากสุพรรณบุรี
อืม
มีประตูน้ำที่ประตูน้ำมหาสวัสดิ์
ครับ
ผ่านมายังสนามหลวงสองออกไปยังนู่นเลยแม่น้ำท่าจีน ออกท่าจีนแต่ด้านคลองบางไผ่เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ย
อืม ครับ
จะออกไปคลองราชมนตรีด้านขวามือไปตลาดบางแค
อืม
ด้านซ้ายออกคลองมอนออกปากคลองตลาด
อืม
ซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยประชาชนในแถบเนี้ยจะใช้คลองเนี่ย เป็นที่ไปขายผัก
อ๋อก็คือเก็บจากสวนแถวๆนี้แหละ
แถวนี้แหละ
แล้วก็ล่องไป
ล่องไป
ครับ
บางคนก็เอาไปขายที่ตลาดบางแคสมัยก่อนใช้พายเรือนะฮะ
ครับ
ใช้พายเรือไปใช้เรือพายเนี่ยแบบเรือเนี่ยเรือแบบเนี้ยเรือเนี่ย
เรือพายเรือแจวเงี้ยนะอืม
อ่าเรือแจวนะฮะ เอาไปที่ตลาดบางแคเพราะส่วนมากคนแถวเนี้ย เริ่มแรกจะขายที่ตลาดบางแคก่อนพอตอนหลังเนี่ยออกแม่น้ำพระเจ้าพระยาได้แล้วก็ไปขายปากคลองตลาดได้ก็จะมีเรือมารับ ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้จะมีท่าจอดเรือเป็นเรือผักเขาเรียกเรือผัก
อืม เรือผัก
ครับแล้วแม่ค้าเนี่ย จะมีแม่ค้าเยอะมากครับแม่ค้าขายเป็ดขายขนมทุกอย่าง
ครับ
จะพายเรือขายได้คลองบางไผ่ ซึ่งคลองบางไผ่เนี่ยเชื่อมได้ทุกคลอง
ครับ
เชื่อมตั้งแต่คลองบางน้อยบางพรมบางแวกบางละมาดบางยี่แก้งบางเชือกหนังเชื่อมทุกคลอง
โอ้
คลองที่นี่เชื่อมกันหมดนะฮะระหว่างระหว่างคลองบางไผ่เนี่ยกับคลองบางเชือกหนังและคลองบางแวก
ครับ
คลองบางยี่แก้งเนี่ยสามารถออกปากคลองตลาดได้เลย
อื
น้ำนี่จะโฟฮะเพราะว่าทางสำนักระบายน้ำเนี่ยเขาใช้
ม
ระบายน้ำออก
ครับ
เพื่อไปไปดักไปดูดออกทางทางแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เนี่ยครับเป็นเป็นเหตุผลที่ว่าน้ำมีสิ่งสำคัญแล้วก็คลองเนี่ยมีความสำคัญ
ครับ
นะการดูแลคลองเนี่ยผมก็เชื่อว่าสำนักระบายน้ำเนี่ย จะต้องให้ความสำคัญเพราะว่ายังมีพี่น้องแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าถนนมันเยอะ
อ่าถนนเยอะ
ถนนเยอะคนก็เลยไม่สนใจคลองแต่จริงๆแล้วถ้ามีคลองเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
เพราะคลองที่ช่วยได้เยอะเนี่ยน้ำเนี่ยสำนักระบายน้ำถ้าทำใสๆเนี่ย
ครับ
เอามาลดน้ำต้นไม้ เนี่ยทุกวันนี้ที่ต้นไม้ใช้ได้ใช้ได้ปกติเนี่ยต่อไปรดน้ำ
ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิม ครับ
ซึ่งเป็นน้ำที่สะอาด
ครับ
เมื่อสมัยก่อนใช้อาบได้
อืม
เนี่ยเอาโอ่ง
นี่ก็ยังใสอยู่นะเท่าที่ผมมองก็ยังใสอยู่นะ
ใสอยู่ครับ ใสใสครับใสจริงเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเอาสันส้มมาแกว่ง
ครับ
แล้วก็อาบน้ำได้ แต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าน้ำมันมาไกลมาจากสุพรรณบุรีมาจากอะไรคนก็ไม่ไว้ใจไปแล้วอย่างเชื้อโรคมันเยอะ
อืม ครับ
ก็เลยปล่อยไปธรรมชาติเอาไว้ดูแลเกษตร
ครับบรรยากาศริมคลองสองข้างทางยังคงมีมีความคลาสสิกแบบสมัยก่อนอยู่
เหมือนเดิม เหมือนก่อนเหมือนก่อนครับ
อืมครับผม
มีบางส่วนที่อาจจะเป็นจัดสรรขึ้นมาแต่ส่วนมากแล้ว
ครับ
คนที่อยู่ในคลองเนี่ยคือโบราณเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าใครอยู่ริมคลองเนี่ยถือว่าที่ดินเนี่ย แพงที่สุด
แพงใช่ไหม
แพงที่สุด
ติดน้ำติดน้ำอืม
ติดน้ำถ้าอยู่ถนนนี่ราคาถูก
ครับ
แต่ตอนนี้กลับกัน กลับกันครับตอนนี้ใครอยู่ถนน
เออราคาแพง
ราคาแพง
ริมน้ำราคาถูก
ราคาถูก
เออเนาะ
คือนี่สิ่งที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วแล้วอย่างถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปครับที่จะมาท่องเที่ยวริมคลองแบบนี้ครับจะติดต่อได้ยังไงบ้างเอ่ย
หนึ่งติดต่อที่สำนักงานเขต
ครับ
สองก็อาจจะมีอย่างคนที่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอย่างผมเนี่ยเคยเป็นมาเนี่ยเราก็มีการประสานมา
ครับ ครับ
เราก็จะประสานเรือเพราะเรามีเรืออยู่
อืม
เราก็จะ พาไปได้ไปประสานงานดูแลได้
ก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์ผู้ใหญ่ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันอ่าใครมาก็ติดต่อได้เลยเราก็ยินดีต้อนรับ
ติดต่อได้ ได้ครับได้ครับ ติดต่อได้เลยครับยินดีครับ
นะครับจะมาเป็นหมู่คณะมาเป็นครอบครัวส่วนตัวได้หมด
ได้หมด
นะครับผมว่าอีกเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่น่าสนใจเพราะว่าการเรียนรู้บรรยากาศริมคลองซึ่งสมัยก่อนเขาใช้เป็นทางหลักกันเนี่ย
ครับ
นะครับหลายหลายคนณตอนนี้เนี่ยลืมไปแล้ว
ลืม
อ่ะเราลองกลับมาแล้วลองมาเรียนรู้วิถีชีวิตริมคลองกันดูนะครับยิ่งเป็นคลองฝั่งธนบุรีที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเป็นร้อยปี
ครับผม
น่ามาเรียนรู้น่ามาเที่ยวชมมากๆ
สำหรับคลองฝั่งธนเนี้ยนะครับ ในสมัยก่อนประวัติความเป็นมายาวกว่า หนึ่งร้อย ปีแน่นอนนะครับ และก็จะเป็นแหล่งสัญจร แหล่งทำมาหากิน แหล่งเพาะปลูก และก็เป็นบ้านเรือนของผู้คนในสมัยนั้นนะครับ บ้านบางหลังเนี่ยอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีด้วยซ้ำซึ่งตกทอดกันมาหลากหลายอายุคนเลยนะครับ และที่สำคัญคือบรรยากาศริมน้ำเนี่ยสวยงามจริงๆ
ทุกคนครับตอนนี้มาที่จุดแรกที่เราแวะกันก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือตะเขียงเขาบอกว่าที่นี่ ธรรมดาสามสิบห้าพิเศษสี่สิบ แต่เขามีแบบสโลแกนประจำที่นี่ด้วยนะบอกว่าอย่าคุยกับพ่อค้าเดี๋ยวไม่ได้แดกดีนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไม่คุยเราจะสั่งอย่างเดียว เราจะสั่งอย่างเดียวตะเขียงยิ้มอยู่เนี่ยนะฮะ เตยเอาอะไร
บะหมี่หมูน้ำตก
บะหมี่หมูน้ำตก
ไม่ใส่กระเทียมเจียวค่ะ
ไม่ใส่กระเทียมเจียวไม่ใส่จาน โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนไป นี่ดูนี่มาแล้ว มีหมูน้ำตกครับและก็พิกัดก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียงนะครับอยู่ที่วัดมะพร้าวเตี้ยนะครับคลองบางเชือกหนังเขตภาษีเจริญกรุงเทพนี่เองนี่น่าทานมากเลยเดี๋ยวจะดูว่าไม่ต้องปรุงผมว่าผมไม่ต้องปรุงแต่ที่สำคัญเขาเด็ดเด็ดคือมีเต้าหู้ยี้ให้ใส่ด้วยไปกินก่อนไปกินก่อนนู่นมาอีกลำแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห ผลไม้ผักเผือกเต็มไปหมดเลยครับผม ไปกินดีกว่าไปแล้ว นี่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะใส่เต้าหู้ยี้ไปสามช้อนรู้เลยอ่ะเค็ม
ใส่เยอะเกิน
ว่าจะไม่ปรุงละเติมซะหน่อยสาเหตุจากอะไรเต้าหู้ยี้ที่กูใส่นี่แหละ หลังจากที่เราได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็อร่อยมากๆนะครับต้องต้องให้ผู้ใหญ่ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของคลองที่เราล่องมาตะกี้ครับ
ครับผม ครับ เราเริ่มจากคลองบางไผ่
คลองบางไผ่
คลองบางไผ่แล่นมาเรื่อยซึ่งเป็นคลองเก่าแก่ของชาวบ้านที่ใช้น้ำใช้ทำการเกษตรใช้บริโภคด้วยเมื่อสมัยก่อนแล้วก็อาบ
ครับ ครับ
เรามาถุดตรงคลองราชมนตรีทางแยก ถ้าด้านฝาเนี่ยเราจะไปตลาดบางแค
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเมื่อกี้เนี่ยจะมี
เมื่อกี้ตรงที่ตัดแยกที่เราเลี้ยวซ้ายมา
อ่า และตรงมีหัวมุมเนี่ยเขาจะมีศาลเจ้าแม่ฟ้าอบทอง
ครับ อือฮึ
ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่เป็นร้อยปีละ
ครับ
หลายร้อยปีเลย ที่ชาวบ้านเนี่ยในคลองนับถือเวลาจะไปขายผักขายขอพรเนี่ยแล้วผักขายดี นั่นเราเลี้ยวขวาไปตลาดบางแคพอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บ
อือฮึ
เรามาแยกมาเจอกับคลองมาเชือกหนัง
ครับ
ขวาจะไปออกคลองมอน
อือฮึ
ซ้ายจะมุ่งหน้าไปคลองทวีวัฒนา
อ
ซึ่งเรามาผ่านเนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดมะพร้าวเตี้ย
ืม วัดมะพร้าวเตี้ย
ซึ่งอยู่ในคลองมาเชือกหนัง
ครับ
ซึ่งเป็นวัดเก่าวัดแก่ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนแถวพุทธมณฑลสองเนี่ย อยู่แถบทางทางบนบนน่ะจะต้องมาทำบุญที่นี่นะก็วันนี้ก็ดีใจที่ว่ามาเห็นทิวทัศน์มาเห็นภาพความเป็นจริงของคนที่ใช้คลอง
ครับ ครับ
และส่วนหนึ่งจะให้กทมมีความกระตือรือร้นในการดูแลคลองด้วย
ครับ
เพราะถ้าไม่มีการดูแลเนี่ยน้ำมันจะเสียและน้ำจะดำแต่นี่เห็นไหมฮะ
อืม อืม น้ำใส
น้ำใส
น้ำใสครับ
แสดงว่าการดูแลของกทมเป็นดีมากและริมคลองเนี่ยเป็นริมคลองที่สะอาด
ครับ
ชาวบ้านพยายามทำให้สะอาดที่เราดูเรือมาเนี่ยไม่มีไม่มีผงนะ
คือคือสะอาดแล้วก็น้ำใสแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางสวยงามด้วย
ครับ
นะครับได้ทั้งบรรยากาศแบบสมัยเก่าๆที่มีบ้านแบบ อายุเป็นร้อยร้อยปี
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงบรรยากาศต่อมาเรื่อยๆทั้งวัดวาอารามต่างๆมากมาย
เราน่าจะส่งเสริมกัน
ใช่ครับ
นะ ช่วยกันคนละไม้ละมือเชื่อว่าต่อไปเนี่ยถ้าพัฒนาคลองขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ชาวบ้านหรือประเทศไทยเราเนี่ยจะเจริญอีกเยอะ
จะมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายๆที่เราก็จะมี
เยอะอีกเยอะ
เรียกได้ว่าต่ออายุชาวบ้านกันไปได้อีกใช่
แล้วมีอาชีพด้วยนะชาวบ้านมีอาชีพเพราะเรือมาเนี่ยอย่างก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ย
ครับ
เรือมาจอดเสาร์อาทิตย์ ต่างชาติมาดูเยอะ มาเที่ยวเยอะ
ครับ
แต่อย่างวัดพระเตี้ยเนี่ยต่อไปผู้ใหญ่จะเปิดทำเป็นตลาดน้ำให้ชาวต่างชาติมาเที่ยว
อืม
วัดจะได้เจริญด้วยใช่ไหมฮะและการน้ำต้องสะอาดเนี่ยอย่างต่างชาติมาเห็นเนี่ยวัดต้องสะอาดคลองต้องสะอาด
ครับ ครับ
ต่างชาติถึงมาเที่ยวหรือว่าชาวบ้าน
ไว้มีตลาดน้ำผมมาใหม่นะ
ได้ครับโอเค
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากๆขอบคุณครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะส่งเราตรงนี้แต่ว่าผมขออนุญาตพาน้องเตยไปเที่ยวต่อ
ครับ ไป ไปไปถึงนู่นเลยสนามหลวงสองเลยสนามหลวงสองเลย
ไปทางนี้เลยใช่ไหม เอาโอเคครับผม
ตรงไปเลยนะตรงไปเลยเดี๋ยวให้เรือพาไปเลย
ได้ครับขอบพระคุณนะคร
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณคัรับขอบคุณครับครับผมครับ
บขอบคุณผู้ใหญ่มากๆครับขอบคุณครับ
อ่าไปเลยสนามหลวงสองลุงสิทธิ์ ลุงสิทธิ์ลุงสิทธิ์ลุงสิทธิ์ คนขับเรือชื่อลุงสิทธิ์ นี่จะเก้าสิบแล้วนะ อายุจะเก้าสิบแล้วนะ
นี่นี่เดี๋ยวพานั่งเรือนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ประสิทธิ์ครับ
คุณลุงประสิทธิ์
ครับ
กับ
หมูคุณสิริศักดิ์สิริศักดิ์
พี่หมู พี่หมูพี่หมูอ่า ลุงสิทธิ์กับพี่หมูเดี๋ยวจะพาเรานี้ล่องทั้งคลองเลย
ตามคลอง
ไปไหนกันบ้างไปไหนกันบ้าง
ไปเนี่ยนะเขารัตยมแล้วก็ไปตลิ่งชัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาวัดวัดเกาะ
ตลิ่งชันนี่เราขึ้นลำบากไหมเราต้องปีนไหมตลิ่งชัน
ไม่ใช่ฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ตลาดน้ำตลาดน้ำตลิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อเราก็นึกว่าตลิ่งชันแล้วปีนขึ้นลำบากงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ตลาดน้ำใหญ่ ตลาดน้ำใหญ่เลยครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้วัดเกาะวัดเกาะสวยจะขึ้นให้ดู
วัดเกาะใช่ไหมอ่าได้จัดไปนะครับ
ครับ
ดังได้กี่คนครับ
เนี่ยสามคนนะ
สามคนได้สามคนรวมคนขับ
สี่
อ๋อรวมคนขับเป็นสี่โอเคไปเดี๋ยวเราลงเรือกันครับผม ป๋าบอกว่าเลี้ยวขวาจะไปตลิ่งชันใช่ไหมฮะ อ่าไปตลิ่งชัน ซึ่งตลิ่งชันก็มีตลาดน้ำใช่ไหม มีตลาดน้ำตลิ่งชันเหมือนกัน ตลาดน้ำใหญ่ด้วยอ่ะผมเคยมาผมเคยมาครั้งหนึ่งตลาดน้ำตลิ่งชัน
หลังจากที่เราล่องเรือมานะครับ อยากจะบอกทุกคนเลย นี่ก็สะพานครับ นี่ก็สะพาน นี่ก็สะพาน โอ้โห สะพานเยอะแยะไปหมดและนี่ก็สะพานครับ จะสังเกตได้ว่าความเจริญเนี่ยข้ามหัวเราไปหมดเลยนะจ๊ะ แต่ว่าทางน้ำก็ยังเป็นที่สัญจรได้อย่างรวดเร็วเช่นเดิมสำหรับคนในชุมชนที่นี่นะครับ เราล่องเรือมาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็มาถึงที่วัดเกาะซึ่งเป็นวัดที่เป็นเกาะอยู่กลางน้ำนะครับ มีคลองสองสายอ้อมรอบเกาะนี้เลยทีเดียวครับ และที่ชาวบ้านแถวนี้สักการะบูชามากๆ ก็คือหลวงพ่อดำนี่เองครับ
เอาละฮะตอนนี้เราเราสองคนมาถึงวัดเกาะนะครับ วัดนี้ที่ข้อมูลที่ได้มาก็คือมีน้ำล้อมรอบเลย
ครับครับ
นะครับแล้วก็จะได้มาพูดคุยกับคุณลุงพงศักดิ์สวัสดีครับคุณลุงครับ
อ่าดีครับ
วัดเกาะที่ที่กบได้ข้อมูลมาคือมีคลองเนี่ยล้อมรอบวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ทางนี้คลองบางน้อย
คลองบางน้อย
ทางนี้คลองบางหนัง
คลองบางหนัง
เออมันวนรอบคลองได้
อ๋อก็คือเท่ากับว่าตรงที่วัดเนี่ยเป็นเป็นเกาะกลางน้ำว่างั้น
อ่า อ่าเป็นเกาะกลางครับเป็นเกาะกลาง
ครับ
มันมันวนได้ไงมัน
อืมก็คือรอบได้เลย
อ้อมวนได้ ครับ
โดยมีน้ำล้อมรอบอยู่วัดนี้ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง
ครับ โอ้
เป็นร้อยปีไหม
สามร้อยละสามร้อยกว่าปีแล้วกราบไหว้กัน
สามร้อยกว่า อืมนะ
ถ้าคนไม่ใช่คนเก่าๆอ่ะเขาจะไม่รู้จักอ่ะหลวงพ่อดำที่เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะวัดหนังเขาก็มาขอจำลองจากเนี่ยไป
อ
เพราะหลวงพ่อดำอ่ะดั้งเดิมอยู่ที่เนี่ย
ืม เท่าที่ผมรู้ใน
ไอ้แถบแถบเนี้ยที่มีหลวงพ่อดำอ่ะ
อ่าในในโซนธนบุรีเนี่ยเท่าที่ผมรู้เนี่ย
เขาจำลองจากนี้ไปทั้งนั้นอ่ะ
หลวงพ่อดำเนี่ยเยอะมาก
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น
ก็เนี่ยมาขอจำลองอ่ามาขอจำลองจากนี้ไปทั้งนั้นเพราะที่เนี่ยเป็นของดั้งเดิม
วัดแถวแถวนี้ อ๋อ
ของที่วัดเนี่ย เพราะตรงนี้มันเป็นวิหารสมัยก่อนเป็นวิ
คือเก่าแก่มากว่าอย่างนั้น
เป็นวิหารแล้วก็
ครับ
อะไรเนี้ยเขาจะปิดเขาเอาแต่ศพพวกพระไว้อะ
อ๋อจ้ะ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปไหว้
ครับ
แล้วตอนนี้เขาทำใหม่เขาก็เลย ให้คนเข้าไปกราบไหว้เออ
เปิดให้ บุคคลเข้าไปกราบแล้ว ได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวพวกเราเข้าไปกราบกันขอบพระคุณคุณลุงด้วยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆครับ
ใช่
นี่
อ่ะกินค่ะพี่
บ้านั่นอาหาร
อ๋อ นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเลือกอันดีๆก่อน นี่ค่ะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่กินเมื่อกี้มันดีพอวะ <laughs> ให้ปลาเถอะไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจ
แม้ว่าความเจริญจะตัดผ่านขนาดไหนนะครับ แต่ดูสิผู้คนแถวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังมีลุงลุงป้าป้าพี่พี่น้องๆใช้เรือกันอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ขายของกันเป็นประจำทุกๆวันเช่นกัน ตลาดน้ำบ้างนะครับ ร้านค้าริมน้ำบ้าง เรือต่างๆ ก็ยังคงเป็นวิถีชีวิตของพวกเขาที่อยู่ที่นี่ครับ
ป่ะพี่เตยอันนี้วัดปากน้ำภาษีเจริญ ด้านหลังเราเป็นหอไตรนะครับซึ่งเขาบอกว่าหอไตร หอพระไตรปิฎกหลังนี้เนี่ยเอ่อเป็นโบราณสถานของวัดปากน้ำมาตั้งแต่ สมัยใดไม่ปรากฏชัดเจนนะครับแต่ สร้างมาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลย
ค่ะ
ใช่อายุประมาณสามร้อยปีเศษ นะครับสวยงามมาก
ใช่
ก็ได้มีการ ปรับปรุงนะครับแล้วก็จัดรื้อทำใหม่ถอดแบบหลังเก่าของเดิมด้วย เพราะว่าสามร้อยกว่าปีก็เสื่อมโทรมตามกาลเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยงามสวยงามจริงๆสำหรับหอไตร เอ๊เป็นไงล่ะบรรยากาศริมน้ำ
ดีค่ะ
ระวังนะอยู่ใกล้ตกน้ำไปนะเตย
ช่วยหนูด้วย
ไม่ มาช่วยดูด้วยไม่ช่วยดิเป็นไงบ้างวันนี้ได้มากบร่อนหนึ่ง อี พี
สนุกมากค่ะ
สนุกมาก
ใช่เปิดประสบการณ์ใหม่ที่แบบว่าไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้
นะ อย่าว่าแต่น้องเลยพี่ก็ไม่เคยเหมือนกันเว้ยเฮ้ยบ้าแกฉันจะเคยได้ไงนั่งเรือกันเป็นวันขนาดนี้เนาะ
ใช่ นั่งกันจนปวดตูดมาเลยทีเดียว
<laughs> เฮ้ยแต่เราได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ใช่
ใช่ป่ะว่านั่งเรือกันตลอดทั้งวันแล้วได้เห็นบรรยากาศริมน้ำ
ใช่บ้านบ้านเรือนของคนสมัยโบราณอะไรเงี้ย
เนาะ ใช่ได้กินเตี๋ยวเรือที่เป็นเรือจริงๆ
ไหว้พระจนครบเก้าวัดเลยเก้าวัดอีกใช่
มากกว่าเก้าวัดด้วย นะครับก็เหมือนจะฉลองปีใหม่กันไป
ใช่
ครับ วัดจันทร์ประดิษฐาราม ก็อยู่ละแวกนี้เองไง ป้าไปตลาดมา
วันนี้บอกได้เลยว่ากบร่อนได้ซึมซับบรรยากาศสองฝั่งคลอง รวมถึงการนั่งเรือเที่ยวชม ตลาดน้ำต่างๆ วัดวาอารามต่างๆ มากมายเลยครับ และที่สำคัญทำให้เราได้รู้ว่าสองฝั่งคลองยังมีคุณค่าเสมอ การเดินทางด้วยเรือยังเป็นวิถีชาวบ้านที่ใช้กันมาตั้งแต่ดั้งเดิม จนมาถึงปัจจุบันก็ยังมีใช้กันอยู่ ดังนั้นกบร่อนก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับร่วมกันอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้มีแม่น้ำใสๆลำคลองสวยๆรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำลำคลองที่สดใสสดสวยและงดงามแบบนี้ต่อไปนะจ๊ะ
มาเออคนเรามาถึงแล้วก็นะ อ๋อ สวัสดีครับพี่ตั้นครับ
ผมเป็นไงบ้าง้
โอ
เอ้ย
ไม่ได้เจอกันเลยเรา
มาทำอะไรเนี่ย
มานั่งเรือเล่นครับพี่ก็มาชมนั่งเรือชมบรรยากาศของชาวบ้านริมคลองแล้วก็ไปวัดมานะเตยเนอะหลายวัดเลยครับไปวัดอะไรบ้างนะวัดเกาะ วัดโอ้ผ่านมาเป็นสิบวัดเลยครับวัดภาษีเจริญ โอ้หลายวัดมากครับ
ก็ได้เห็นวิถีชุมชน
ได้เห็นครับ
ว่าการล่องเรือทางแม่น้ำลำคลองตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
ครับ ใช่ ค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวเพราะว่าเราเห็นสองฝั่งที่ยังเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านเรือนที่เมื่อเช้าผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าเป็นบ้านเรือนที่อายุมากกว่าร้อยปีครับ สวยมากพี่ต้านแล้วก็บ้านบางหลังนี่ยังยังทรงคุณค่าของความเป็น มรดกตกทอดกันมาในแต่ละรุ่น
วิถีชีวิตของคนแถวนี้
ครับ
ของคนบางแคกับคนในละแวกฝั่งธนเนี่ยก็ยังผูกพันกับแม่น้ำลำคลองอยู่มากนะก็จะเห็นได้ว่าอย่างเขตบางแคเนี่ยชุมชนอยู่กันแออัด
ครับ
แล้วก็มีแม่น้ำลำคลองนี่รวมกันเนี่ยมากกว่าร้อยกว่ากิโลฮะ
อืม
นะครับก็การสัญจรต่างๆหรือว่าสัญจรทั้ง สัญจรคนด้วยสัญจร
ครับ
สินค้าต่างๆเนี่ยก็ยังใช้การสัญจรทางเรือกันอยู่มากเลย
อ๋อยังใช้เรืออยู่บ้าง นะครับ
แม่น้ำลำคลองเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ย สักสิบปีที่แล้วเนี่ย ดำไปหมดเลย
อืม
แต่พอมาตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าแม่น้ำลำคลองเนี่ย ดูดีขึ้นดูดีขึ้นมีปลา
น้ำใส ครับ
มีอะไรก็เกิดจากการรณรงค์ไม่ให้คนไปทิ้งขยะหรือว่าทิ้งน้ำเสียต่างๆเนี่ยลงคลองนะก็จะเห็นได้ว่า
ครับ โอ
ค้ลองก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งให้พวกเราได้ไปท่องเที่ยว
ใช่ จริงๆจริงๆผมว่าผมว่า หลายๆคนเนาะแล้วก็ที่ผมไปมีตลาดน้ำหลายๆตลาดเลยอะนะครับหลายๆท่านที่สนใจอะก็ลองมาเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวทางทางรถทางรถยนต์ที่เราขับมาซึ่งบางทีเราอาจจะเคยชินกับทางรถลองมาเปลี่ยนเป็นทางเรือบ้างก็ก็น่าสนใจนะ
ครั้งครั้งนี้มาเรือเครื่องยนต์ใช่ไหมครั้งหน้ากบลองพายมาเองดู
ครับ เออสองวันผมจะพายรอบไหมเนี่ยพี่ว่าตัว <laughs> ขอขอเป็นเรือเรือเรือเครื่องอย่างนี้ดีกว่าแต่เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาอีก นะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะรบกวนอีกนะเดี๋ยวจะแวะเวียนมาหานะ
ได้ยินดี
โอเคขอบคุณครับผม
ผ่อนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
รายการกบร่อนท้ายรายการพี่จะบอกเสมอว่ารายการหนึ่งเขาจะเป็นกดกระดิ่งเนี่ยรายการพี่พี่จะบอกเสมอว่าให้กดระฆังให้เราด้วย
โอเคดูใจดี
ก็เลยแบบเออก็เลยแบบให้มันดูยิ่งใหญ่หน่อยก็มาตีระฆังกันหน่อยดีกว่านะครับ
ได้
นี่